อ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวกันก่อนนะคะ ก ข ข ค ค ค ง จ ฉ ช ต ช ย ด ต ถ ท ท น ด ต ถ น บ ป ผ ฝ พ ฟ พ ม ย ร ล ว ส ส ส ห ล อ ฮ ต่อไปนะคะ สระนะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ เอ เออ เอีย เอีย เอือ เอื้อ อัว อัว อำ ไอ ไอ เอา ต่อวันนี้เราจะมาทบทวนสระอา แล้วก็สระอีกันนะคะ เริ่มเลย ก อา กา ก อา กา ก อี กี ก อี กี จ อา จา จ อา จา จ อี จี จ อี จี ด อา ดา ด อา ดา ด อี ดี ด อี ดี ต อา ตา ต อา ตา ต อี ตี ต อี ตี บ อา บา บ อา บา บ อี บี บ อี บี ป อา ปา ปอ อา ปา ปอ อี ปี ปอ อี ปี อ อา อา อ อา อา อ อี อี อ อี อี ทุกคนเก่งมากค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ สอ อี สี สอ อี สี อ่ะ เป็นรูปสีใช่ไหมคะ มีสี มีสี ต่อไปค่ะ ทอ อา ทา ทอ อา ทา เป็นรูปอะไรคะเนี่ย คุณตาใช่ไหม อ่ะ ตา ทา สี ตา ทา สี ต่อไปค่ะ กอ อา กา กอ อา กา อะไรเอ่ย ตัวดำๆก็ อีกา อีกา นอ อา นา นอ อา นา อ่ะ ในนามีอะไรคะเนี่ย ตัวดำๆ กา มา นา กา มา นา เดี๋ยวอ่านตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ อีกสักหนึ่งรอบนะ มีสี ตาทาสี อีกา กามานา เป็นการเติมคำนะคะเด็กๆคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาฝึกคำที่มีตรงนี้ก่อนนะว่าอ่านว่าอะไร อีกา อีกา ตา ตา ตี ตี ฝาชี ฝาชี ทาสี อ่ะคำพวกนี้ไปทำอะไร เดี๋ยวต่อไปมาดูค่ะ ครูจะมีรูปให้ทั้งหมด 5 รูป ให้หนูนำคำทั้งหมดเนี่ยนะคะ 5 คำ เลือกคำให้ตรงกับรูปภาพ แล้วเขียนมาค่ะ อย่างเช่นรูปแรกนี่คือรูปอะไรเอ่ย รูปอีกาใช่ไหม เราก็มาดูว่าคำไหนนะที่อ่านว่าอีกา คำแรกนี้เลยใช่ไหมคะ อ่านว่าอีกา เราก็เขียนว่า 1 อีกา ให้เขียนคำว่าอีกาลงไป อย่างนี้ โอเคนะคะ แล้วส่งมาให้ครูตรวจด้วยนะคะ